สวัสดีค่ะทุกคนเรามาแกะกล่องสุ่มอันนี้กันเราไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราไปดูใน Google แล้วเราก็ไปทำมา เรา นี่ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ มีตัวทั้งหมด 6 ตัวรวม Secret มี 2เราอยากได้ สีเขียวกับสีนี้ มาแกะกันเลยดีกว่า นี่โอ้ยมีซอง มีการ์ดด้วย การ์ด เรายังไม่ดูการ์ดนะ จะมาแกะกัน เราไปเอากรรไกรแป๊บ นี่กรรไกร ตัดกันเลยดีกว่า นี่ สีชมพูมาดูกันจะได้สีชมพูอ่อนหรือสีชมพูเข้ม สีชมพูเข้ม อุ้ยน่ารักอยู่ทุกคน เราไปดูจุ่มของจริงมา จุ่มละประมาณ1,000 กว่าบาทอะ จุ่มตัวนี้นะของจริงอะเราไปดูมา ถ้าใครชอบคลิป แกะกล่องสุ่มก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน การ์ด จุ๊บ ตัวนี้ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย